วันนี้มาดูนายกอันนี้เราดูด้านปรับครม.ไปแล้วนะ
อ่า
ดูแล้วปึ้งเราไปดูวันนี้ประชุมครม.เราก็ได้เห็นพี่เล็กคนนี้แล้วมาดูนายกคนสวยจ้า ซุปเจดูแล้วโอ้ยวันนี้ใส่เอ้ยวันนี้ใส่เสื้อสีเขียวบ่อยเว้ย <laughs> วันนี้บ่อย
ฝั่งเดียวกับทหาร
<laughs> สีเดียวกับทหาร
<laughs> สีทหาร
ไอ้วันนี้ใส่เสื้อสีเขียวบ่อยใส่เสื้อเชิ้ตใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีเขียว รวบผมตึงนะคะหางม้าลอนเกาหลีแต่งหน้าแต่เพียงบางเบาหน้าซูบตอบไปจริงๆนะซูบตอบแบบว่ารู้เลยว่าไร้โบท็อกผอมอ่ะผอมเห็นคอเลยอ่ะนะฮะ ใส่แจ็คเก็ตสีเขียวอ่อนนะคะใส่เสื้อข้างในลายนิดลายหน่อยนะแล้วใส่อะไรเมื่อวานแกนุ่งกระโปรงสีเหลืองตอนถ่ายรูปน่ะกระโปรงแกกับพรมปูพื้นน่ะสีเดียวกันเลย
อืม คนแซวว่ามันเป็นเหมือนภาพปูโต๊ะอ่ะเออ
เอ อเหมือนแกนั่งอยู่ใต้ผ้าปูโต๊ะอ่ะโต๊ะจีนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออใช่ใช่ภาพปูโต๊ะจีน
นี่ค่ะดูแฟชั่นนายกวันนี้นะคะเราอาจจะทำคอลัมน์แฟชั่นนายกวันนี้ได้อีกไม่กี่วันนะฉันว่านะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะเธอมีกี่ชุดก็เอามาแต่งกันทุกชุดแล้วมณพรเดินตามในเสื้อชุดสีชมพูข้างหลังก็เป็นลูกขวาดหลากสีนะคะนายกรัฐมนตรีวันนี้มาในธีมสีเขียวอ่อนนะคะแล้วก็มีเสื้อข้างในผ้าชีฟองเป็นลายหรือผ้าไหมทับลายก็ไม่ทราบได้เสื้อตัวบนสีหนึ่งด้านล่างก็เป็นลายอีกสีหนึ่งนะคะแล้วก็รองเท้าสีครีมเบาๆเป็นการแต่งตัวเบาๆในวันที่วิกฤตในชีวิตฉันรอศาลรัฐอยู่นะคะฉันก็แต่งตัวได้ในสีนี้นะคะสีกรีนค่ะสีเขียวนะคะขอให้ฉันได้ใส่สีเขียวได้ไหมคะนานๆฉันจะมีชื่อเสื้อสีเขียวทั้งทีมขอให้ฉันได้ใส่สีเขียวบ้างชีวิตฉันจะจบสิ้นแต่เพียงวันนี้หรืออย่างไรไม่สิคะฉันยังมีเก้าอี้รัฐมนตรีวัฒนธรรมอยู่และตรงกลางเอวนั่นจะทำอะไรจะจับจีบอะไรเธอต้องการอะไรที่เธอจับจีบพลิ้วลิ้วขนาดนั้นจ้าที่กลางเอวเสื้อตัวบนสีหนึ่งตัวล่างกระโปรงอีกสีหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่เสื้อแน่นอนละค่ะถ้าเธอเจอฉันอุ๊งอิ๊งฉันต้องปกใหญ่ฉันเป็นนายกรัฐมนตรีปกฉันจะเล็กไม่ได้ปกฉันต้องใหญ่กว่าใครฉันนั่งหัวโต๊ะเพราะฉันเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ความเป็นนายกรัฐมนตรีทำให้ฉันต้องปกใหญ่มันแสดงถึงความใหญ่โตโอโถงของฉัน และนี่คือเสื้อแจ็คเก็ต oversize ของฉันมือของฉันสองมือต้องกุมกันไว้ข้างหน้าเพราะฉันขาดความมั่นใจ ภาษากายคือฉันขาดความมั่นใจไม่มีใครมากุมมือฉันเดินเลยไม่มีพ่อมากุมมือฉันเดินเลยฉันเดินแต่เพียงเดียวดายจะให้มณพรกุมก็ไม่ได้เพราะเคยเป็นอดีตแกนนำจะให้หมอมิ้งกุมก็ไม่ได้เพราะหมอมิ้งเองก็ไม่ค่อยสบายเดี๋ยวพากันหกล้มฉันเองต้องเอาสองมือกุมมาด้วยกันแต่ตอนลุงตู่อยู่เขาสอนไว้เธอไม่ฟังใครแข็งแรงจูงมือคนที่ไม่แข็งแรงคนที่แข็งแรงกว่าจูงมือคนที่อ่อนแอกว่าแล้วลุกขึ้นเดินไปด้วยกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนี่ฉันเดินโดดเดี่ยวกุมมือสองข้างด้วยตัวเองเลยไม่มีใครมาจูงมือฉันเลยสามีคนใต้ก็มาไม่ได้เพราะเดี๋ยวพี่ปองเขาว่าเอาเขาเหน็บเอาเขาแซะเอา เอาเถอะค่ะเรามีนายกรัฐมนตรีแต่งตัวได้แค่นี้สติปัญญาได้แค่นี้ มารยาททางการเมืองได้แค่นี้พวกเธอจะไปลุมมาตุ้มถ่ายรูปทำไม รูปใบสุดท้ายในชีวิตหรือยังไงฮะ นี่ไม่ใช่วันสุดท้ายในชีวิตของฉันนะอย่าลืมสิฉันเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรม ถ้าฉันไม่เดินอยู่ที่นี่ฉันก็ไปเดินที่กระทรวงวัฒนธรรมฉันเก๋จะตายฉันทำงานเบนนาเล่ปีนึงทำมา12 ครั้งเลยเดือนละครั้งเลยฉันจะไปอยู่ที่เวนิสฉันจะไปเปิดงานที่ปารีสฉันจะไปเปิดงานที่วิงยิปที่ลอนดอนฉันจะไปดูมวยไทยฉันจะไป F1 คราวนี้แล้วพวกเธออย่ามาขอบัตรฉันนะฉันอยู่กระทรวงวัฒนธรรม บ้าและตรงกระทรวงนั้นเธอรู้ไหมแถวนั้นที่ดินเนี่ยแม่ฉันเคยซื้อนะแม่ฉันโอนได้ในวันที่31ด้วยพูดไป
วันหยุดราชการที่ขยายเป็นวันทำการ
ใช่
เอ่อ
เธอไม่เห็นเหรอที่ดินตรงนั้นน่ะแม่ฉันเคยซื้อนะแล้วคนที่มาซื้อแข่งกับแม่ฉันเนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นแม่ฉันยังชนะเลย และที่ดินตรงนั้นเป็นกูโบเธอรู้ไหมกูโบแปลว่าอะไร
สุสานของคนมุสลิมฝังคนตาย
ใช่ค่ะที่ดินตรงนั้นเป็นกูโบมาก่อนค่ะ
อ่า
ที่ดินชิ้นใหญ่ชิ้นนั้นเคยติดอยู่ในเอวันทรัสนะคะ
อืม
จากเอวันทรัสก็เปลี่ยนมือไปเปลี่ยนมือมาจนถึงแม่ฉัน
อืม
แม่ฉันซื้อในราคาที่ไม่แพงเลยและแม่ฉันโอนในวันที่31ได้ด้วยแหละ
อ่า
แล้วตอนนี้เขามาตั้งเป็นกระทรวงวัฒนธรรมศูนย์วัฒนธรรมฉันจะอยู่แถวนั้นฉันจะแถวนั้นมีโรบินสัน ฉันเดินโรบินสันดีกว่า เก๋ๆอ๋อมีเซ็นทรัลด้วยฉันมีห้างให้เดินทั้งสองห้างแน่ฉันจะไม่เดินแถวนี้มีแต่ตลาดสนามม้านางเลิ้งตลาดนางเลิ้งบ้าเอาละฉันจะขึ้นตึกบัญชาการแล้วนะพวกเธอฉันไปตึกบัญชาการก่อนเพราะฉันเป็นนายกฉันจะไปนั่งที่หัวโต๊ะฉันจะต้องไปนั่งประชุมฉันเป็นนายกรัฐมนตรี ลาก่อนนะพวกเธอ สวัสดี เปิดทางให้ฉันหน่อยสิ ขี้ข้าทั้งหลายทำงานไม่คุ้มค่าเงินเลยพวกนี้นี่ ฉันจะขึ้นแล้วนะ ขึ้นสักทีสิพี่คิวปล่อยฉันเดินขึ้นได้แล้ว
ฉันเดินวนหลายรอบแล้วนะเนี่ย ฉันเดินวนจนคนภาคเหนื่อยแล้ว
ฉันไม่ได้ตัดฉันไม่ได้เดินจงกรมฉันไม่ได้เดินจงกรมฉันไม่ได้เดินจงกรมนะ พวกเธอนี่ ปล่อยฉันหน่อยได้ไหมไปขึ้นตึกบัญชาการได้แล้วเธอน่ะเพราะเธอประชุมน้อย